ถ้าผู้หญิงธรรมดาอย่างครูเนี่ยเป็นคนธรรมดามากๆอ่ะที่ล้มละเนระนาด ล้มละเนระนาดแต่สิ่งที่ครูทำอ่ะครูอยากให้พ่อแม่ครูภูมิใจ เพราะถึงแม้ว่าแม่ครูจะไม่อยู่แล้วแต่ครูอยากให้แม่ครูภูมิใจอยากให้พ่อครูภูมิใจ ผู้หญิงที่ ล้มละลายธุรกิจล้มหมดทุกคน เป็นหนี้ป่วยปางตาย ทุกคนคิดดูลูกอ่ะน้ำนมหยดหนึ่งลูกยังไม่ได้กินน่ะ แต่ครูสามารถที่จะพิชิต ร้อยล้านได้ในตอนนั้นนะคะในตอนนั้นครูสามารถพิชิตร้อยล้านได้ครูสามารถพิชิตธุรกิจได้อ่ะคือมันคือความภาคภูมิใจครูเลยถามว่าวันนี้คุณมีอะไรภาคภูมิใจในตัวคุณหรือยังลุกขึ้นมาค่ะอย่าท้อถ้าวันนี้คนใกล้ตัวเรายังไม่สบายหรือถ้าวันนี้ตัวเราอะค่ะ มันยังไม่ถึงเป้าหมายอะค่ะอย่าท้อค่ะลุกขึ้นมาให้ไวค่ะ แบรนด์ของครูสินค้าของครูทุกตัว ไม่ใช่ผลิต เพราะมีตังค์ แต่มันผลิตเพราะใจค่ะทุกคน ทำไมสินค้าครูทุกชิ้นถึงขายได้เป็นล้านชิ้นเป็นแสนชิ้น สินค้าครูสิบกว่าตัว ทุกตัวขายได้เป็นล้านชิ้นแสนชิ้น ทุกคน เพราะครูใช้หัวใจจริงๆถ้างั้นจะไม่ไม่ไม่เกิดการซื้อซ้ำชานพเก้าขายได้ไม่รู้เป็นล้านล้านชิ้น แชมพูขายได้ไม่รู้กี่แสนชิ้นจะแตะล้านชิ้นละสบู่ขายได้เป็นล้านสเปรย์ขายได้เป็นล้านทุกคน เพราะฉะนั้น ถ้าสินค้าไม่ดี ไม่มีทางที่จะขายได้ขนาดนี้เพราะครูไม่ใช่ดารา เพราะครูไม่ใช่คนดังเพราะครูไม่ใช่เน็ตไอดอล ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนคะ มันคือใจค่ะ ครูถึงใช้คำว่าใจแลกใจ นี่คือสิ่งที่ครูไม่ใช่ใช้ลมปากพูดนะคะ มันคือข้างในค่ะใจแลกใจมันจึงได้ใจ นะคะครูอยากให้ทุกคนสำเร็จจากหัวใจครูจริงๆชีวิตที่เหลือพูดไปก็เหมือนนางเอกอะนะคะขอเป็นนางเอกก็แล้วกันชีวิตที่เหลือค่ะเพื่อแบ่งปันนะคะปฏิฐานไว้แล้วชีวิตที่เหลือเพื่อเพื่อแบ่งปันมีวิชาอะไรจะถ่ายออกให้หมดชีวิตที่เหลือเพื่อให้ทุกคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ทำได้ทุกทางค่ะทำทุกวิถีทางค่ะทุกคนเร็วๆนี้ก็จะไปออกรายการทีวีนะคะสามรายการ เป็นรายการที่นะดึงดึงดึงเอาแบบนี้ละกันนะคะสามรายการอยากให้ทุกคนสำเร็จเนาะใครที่ไม่มีทุนนะคะทุกคนลองเข้ามาค่ะ อยากให้ทุกคนท่องคำว่าครูไม่ปล่อยมือคุณ แต่ถ้าวันนี้คุณมีแล้วคุณพร้อมแล้วคุณไปต่อกับครูไม่ได้คุณไม่ชอบครูคุณไม่ชอบอะไรอะไรก็ตามปล่อยมือครูได้เลยนะคะครูจะไม่ดึงไม่รั้งไม่ไม่อะไรใครเลยทุกคนเพราะว่าหัวใจของครูจะอยู่ดูแลคนที่อยู่กับครูเท่านั้นถ้าเมื่อไหร่ที่คนที่ออกไปแล้วหรืออะไรไม่ใช่ครูเกลียดเขาโกรธเขาไม่รักเขานะคะแต่ครูไม่มีเวลาค่ะที่จะหันซ้ายหันขวาครูมีเวลาแค่จะพาคนที่จะไปต่อไปข้างหน้าเท่านั้นเหมือนครูเป็นนักรบที่อยู่ด่านหน้า ครูกลัวว่าศัตรูอะค่ะจะมาฆ่าคนข้างหลังเพราะฉะนั้นครูต้องสู้ใจขาดอะค่ะสู้แบบ ก็จะไม่มีเวลาที่จะหันซ้ายหันขวาแบบอะไรแบบนี้นะคะทุกคน